นายอภิชาติ โตดิลกเวช อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการโอท็อปจังหวัดตราด พร้อมทั้งไปดูกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมือง ซึ่งถือเป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จในการนำองค์ความรู้ของพช.มายึดเป็นแนวทางปฏิบัติจนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกลุ่มออมทรัพย์ทั่วประเทศมาดูงาน อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกล่าวว่าจังหวัดตราดมีจุดแข็งเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเช่นเกาะช้างที่มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวจำนวนมาก และนำคณะสื่อมวลชนข้ามไปที่เกาะช้างเพื่อสัญจรไปที่กลุ่มสตรีอาสาพัฒนาบ้านเจ๊กแบ๊ชมสินค้าโอท็อปสบู่ถ่านไม้ไผ่ น้ำมันเหลือง น้ำมันเขียว และน้ำมันมะพร้าว สัญจรช่วงบ่ายไปที่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสลักคอก แวะชมตราดโอท็อปเซ็นเตอร์ และร่องเรือมาดศึกษาวิถีชุมชนบ้านชาวประมง ทั้งนี้ยังมอบหมายให้นายสินชัยถนอมสินผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ 9 นายสรศาสตร์ศรีเพ็ง ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์ และนางรักใจกาญจนวีระ หัวหน้าฝ่ายเสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กร นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่สัญจรไปที่จังหวัดตราด พาเยี่ยมชมสวนผลไม้ตามฤดูกาล และผลิตสินค้าโอท็อปผลไม้แปรรูปส่งออกต่างประเทศ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้มีโครงการส่งเสริมศักยภาพ ผู้ประกอบการส่งเสริมด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายที่ประเทศจีนในปีที่ผ่านมา